สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิติกา พนาโภคินนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหนังสือเรื่องวิถีไม่ตันของคุณตัน ภาสกรนทีค่ะ โดยที่เรื่องหนังสือเรื่องนี้ก็เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบ่งเขาเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตของคุณตันที่ผ่านมา สามสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือความสุขความทุกข์ที่เขาได้ผ่านมานะคะ เขาจะมาเล่าในเรื่องนี้และบอกวิธีแก้ไขของเรา ให้เราได้รับรู้และเรียนรู้ไปพร้อมกับชีวิตของเขาค่ะ โดยในเล่มนี้จะมี ยี่สิบเก้า วิถีนะคะ แล้วดิฉันก็ได้เลือกมาแค่ สาม วิถีที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือวิถีแรกจะเป็นในเรื่องของวิถี แปดสิบต่อยี่สิบ ค่ะ โดย แปดสิบต่อยี่สิบ เนี่ยจะเป็นในเรื่องของก้ามปูค่ะ ซึ่งคุณตันเนี่ยวันนั้นมีเขาได้ไปรับประทานปูนะคะ แล้วเขาได้สังเกตเขาบอกว่าทำไมนะทำไมปูเนี่ยเวลาเสียชีวิตแล้วเนี่ยไอ้แปดขาลีบๆของเขาเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรเลย มีความหมายแค่สองก้ามนะคะ ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่แปดขานั้นก็คือเหมือนขาคนค่ะ ที่จะทำให้หน้าที่ในการเคลื่อนที่ไปในทะเลนะคะ ส่วนสองก้ามก็คือชูเอาไว้ค่ะ เพื่อการต่อสู้นะคะ เขาบอกว่าสองก้ามกับแปดขาของปูเนี่ยนะคะ เปรียบเทียบเหมือนทฤษฎีในทางธุรกิจก็คือทฤษฎีทองคำ แปดสิบต่อยี่สิบ ค่ะ เขาเลยมองรอบตัวและนำมาใช้นะคะ เป็นสองตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างให้เราเห็นนะคะ คือหนึ่ง ในเรื่องของร้านอาหารเขาบอกว่าร้านอาหารของเราเนี่ย ถ้าเกิดมีร้อยเมนูนะคะ ให้เราสังเกตดีว่ามีแค่ยี่สิบเมนูเท่านั้นที่ลูกค้าติดและลูกค้าสนใจนะคะ และเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราไปซื้อ เอ่อ ถ้าเราไปซื้อของเนี่ยพันรายการก็จะมีอยู่สองร้อยรายการค่ะ ที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะ ต้นทุนจ่ายก็เหมือนกัน เราต้องสังเกตว่าในส่วนของ แปดสิบ กับ ยี่สิบ เนี่ย ก็จะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็คืออยู่ใน ยี่สิบ รายการที่เราต้องจ่ายมากที่สุด ต่อมาคือจะไปเชื่อมโยงกับบุคลากรค่ะ เขาบอกว่าเราดูบุคลากรนะคะ แปดสิบ ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้เราสังเกตว่าบุคลากร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสามารถทำยอดขายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บุคลากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะสามารถทำยอดขายได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะแต่ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นบุคลากรที่เป็นหัวกะทิค่ะ หรือเป็นวิทยายุทธที่แกร่งกล้ามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสเขาในสายการในสายการทำงานของเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้แสดงความสามารถเต็มที่ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราพูดถึงนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะคะ เขาเป็นฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนให้บริษัทเนี่ยขับเคลื่อนขึ้นไปข้างหน้าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิถีที่สองที่ฉันจะมาแนะนำให้ฟังก็คือเป็นเรื่องของบทเรียนจากทะเลค่ะ อันนี้คือไม่ได้ไปหาปูนะคะ คือเราจะมาหาปลาหมึกกัน คุณตาเนี่ยเขาได้ไปตกปลาหมึกค่ะ แล้วเขาได้ความคิดขึ้นมา เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปตกปลาหมึก แล้วเขาเป็นวันแรกที่เขาไปตกแล้วเขาไม่ได้ปลาหมึกเลย ซึ่งเขาก็มานอนคิดดูว่า อ้าว ถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนี้ หรือเรามีความสามารถน้อยกว่าเขา ทำไมเราไม่จำนวนเข้าสู้ล่ะคะ คนอื่นมีเบ็ดหนึ่งเบ็ดแล้วมีเหยื่อหนึ่งเหยื่อ แต่คุณตันค่ะ เขาวางเบ็ดแปดเบ็ด แล้วก็เหยื่อแปดเหยื่อ เขาเชื่อว่าถึงเรามีความสามารถน้อยกว่า แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เยอะกว่า เรามีเบ็ดเยอะกว่า เราก็มีโอกาสมากกว่าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ วันนั้นค่ะ คุณตันเขาก็ได้จับปลาหมึกไปเยอะเลยค่ะ ไปเยอะจากวันแรก จากวันแรกที่เขาไม่ได้จับเลยนะคะ เขาเลยเอาตรงเนี้ยมาเป็นแนวทางในการทำธุรกิจนะคะ เขาบอกว่า คนเก่งเนี่ยคนเก่งหรือคนฉลาดเนี่ยเขาก็สามารถทำเรื่องง่ายๆเนี่ยได้เพียงได้เพียงแค่เวลาแค่นิดเดียว แต่สำหรับเราที่เก่งน้อยกว่าเขาหรือมีประสบการณ์น้อยกว่าเขาทำไมเราจะเก่งสู้เขาไม่ได้นะคะ แต่แค่ว่าเราต้องใช้ความสามารถหรือเราต้องทำงานมากกว่าเขา สองถึงสาม เท่าค่ะ อย่างเช่นที่เขายกตัวอย่างคือโออิชิตันที่เขายกตัวอย่างมาให้ฟังนะคะ ตอนนั้นเนี่ยโออิชิตันเนี่ยมีคู่แข่งที่เยอะมากและมีคู่แข่งรายใหญ่ คุณตันโออิชิเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามีลูกน้องในงานอีเวนต์เนี่ยเยอะมาก ซึ่งเขายอมรับเลยว่าเขาออกงานอีเวนต์เนี่ยเขาไม่สนใจว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานเล็กงานอำเภอเขาก็ไปออกหมดค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าเขาจะจับกลุ่มตลาดเนี่ยหรือจับ market share เนี่ย เขาไม่ควรมองข้ามค่ะ และทุกคนก็ไม่ควรมองข้ามตลาดเล็กๆนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะมองเจาะตลาดใหญ่ แต่คุณตันบอกว่าเราห้ามมองข้ามตลาดเล็กๆค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนนะคะ ต่อมาวิธีที่สามที่จะมาแนะนำนะคะ เป็นเรื่องของชัยชนะที่ปลายจมูกค่ะ ชัยชนะที่ปลายจมูก อันนี้ก็ไม่ได้พูดเรื่องปลาหมึก แล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องปูนะคะ แต่จะมาพูดเรื่องม้าค่ะ ชัยชนะที่ปลายจมูกนี่คือคุณตันเนี่ยเขาเรียกการตลาดของเขาว่าตลาดกลิ้งค่ะ ถ้าเรากลิ้ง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 ไปให้ถึงผู้บริโภคมากเท่าไหร่ และศึกษาและเข้าใจในตัวผู้บริโภคมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีชัยชนะสูงค่ะ ในเรื่องนี้เขาตัวอย่างที่ว่าเขาเนี่ยได้อยากลองค่ะ อยากลองไปเล่นม้าค่ะ โดยที่เขาเนี่ยเล่นไปห้าสิบบาท แต่ที่เขามองว่าม้าเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยถ้าขาข้ามไปเส้นชัยก่อนคือชัยชนะใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ มันอยู่ที่ปลายจมูกค่ะ ถ้าม้าตัวไหนปลายจมูกเข้าอยู่เส้นชัยมาก เส้นชัยก่อนนะคะ ก็คือผู้ชนะ เปรียบเทียบกับธุรกิจค่ะ คุณตันบอกว่าถ้าเราคิดสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ และเราทำได้ และเรามองว่า และเรามีความเชื่อว่า เออชัยชนะที่ปลายจมูกค่ะ แตกต่างที่วิธีคิด แตกต่างที่วิธีทำ เราสามารถที่จะชนะคนอื่นได้ค่ะ เพราะว่าชัยชนะในด้านการในด้านการค้าหรือด้านธุรกิจเนี่ย มันอยู่ที่ปลายนิ้วค่ะ เราเปรียบเทียบเหมือนน้ำท่วมปากกับน้ำท่วมจมูกนะคะ เราก็ไม่สามารถแบ่งแยกได้ถ้าแบ่งแยกได้มันก็เป็นเส้นยาแดงผ่าแปดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดต่างและเราคิดไม่เหมือนคนอื่นหรือเราทำได้นะคะ เราก็จะมีชัยชนะปลายจมูกของเราก็จะเป็นของเราเลยค่ะ ต่อก็คือในตัวอย่างก็จะเป็นในเรื่องของสามสิบฝาสามสิบล้านค่ะ คุณตันบอกว่าคุณตันทำได้จริงและทำได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ที่คนอื่นทำไม่ได้ค่ะ แล้วก็ หมดแล้วนะคะกับวิธีที่เล่าไป ต่อมาก็จะมาพูดในเรื่องของ เอ่อคติที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยสอนให้รู้ถึงประสบการณ์การทำธุรกิจของคุณตันนะคะ ว่าคนเราเนี่ยถ้าแพ้แล้วต้องลุกขึ้นมาค่ะ ลุกมาเพื่อเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ต่อสู้ต่อไปนะคะ คุณตันเคยมีร้อยล้านแต่ก็ผ่านไม่ได้ เพราะความคิดค่ะ คนเราอยู่ที่ความคิดนะคะ ถ้าเราคิดดีเราทำดี เรารู้จักให้นะคะ เราจะประสบความสำเร็จค่ะ ยังไงก็ขอจบการพรีเซนต์เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ